หน่วยการเรียนรู้ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 เรื่องสมาชิกประเทศอาเซียนค่ะ สมาชิกประเทศอาเซียนมีกี่ประเทศเด็กๆทราบไหมคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียนกันนะคะ เรามารู้จักคำว่าอาเซียนกันก่อนนะคะเด็กๆ อาเซียนมีตัวอะไรบ้างคะ อ อา อา ซอ เอีย นอ เซียนนะคะ อาเซียนนะคะ ต่อมาภาษาอังกฤษมีตัว A S E A N นะคะ อ่านว่าอาเซียนนะคะ ส่วนตัวย่อ A E C นะคะ ความหมายของอาเซียนก็คืออาเซียนมารวมตัวกันเพื่อความร่วมมือทางการเมือง ความมั่นคงทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมนะคะ
มารู้จักกล่าวคำทักทายคำทักทายกลุ่มอาเซียนมารู้จักกล่าวคำทักทายเรามาเรียนรู้กัน สวัสดีคือประเทศไทยเราคนไทยน้ำใจดีมาเลเซียเหมือนกับบรูไน คือสลามัดดาตัง ฟิลิปปินส์คูมุสตา กัมพูชาสัวซาเด ชาวพม่ามิงกาลาบา สิงคโปร์นีฮาว สบายดีคือประเทศลาวและสินเจ้าคือเวียดนามอินโดนีเซียสาลามาเซียงจงจำไว้ให้ดี
สมาชิกประเทศอาเซียนมี 10 ประเทศดังนี้ค่ะ มีประเทศไทย กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา สิงคโปร์ เวียดนาม บรูไน และฟิลิปปินส์นะคะ เรามารู้จักธงชาติประเทศสมาชิกอาเซียนกันก่อนนะคะ ว่าธงของแต่ละประเทศมีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ ประเทศแรกคือ ประเทศไทยค่ะ ประเทศไทยธงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีสีหลักในธง3สีคือสีแดง สีขาว และสีน้ำเงินอยู่ตรงกลางนะคะ ภายในมี5แถบด้วยกันนะคะ ประเทศที่2คือประเทศเวียดนามนะคะ พื้นธงเป็นสีแดงล้วนนะคะ ตรงกลางมีรูปดาว5แฉกสีเหลืองนะคะ ประเทศที่3คือประเทศกัมพูชานะคะ ประเทศกัมพูชาธงชาติมี3แถบด้วยกันนะคะ พื้นธงสีแดงนะคะ อยู่ตรงกลาง มีปราสาทนครวัดสีขาวนะคะ และมีสีน้ำเงิน2แถบด้านบนและด้านล่างนะคะ ประเทศที่4ประเทศอินโดนีเซียนะคะธงชาติของประเทศอินโดนีเซียมี2ส่วนด้วยกันนะคะ ด้านบนสีแดงและสีขาวด้านล่างนะคะ ประเทศที่5ประเทศลาวนะคะธงชาติประเทศลาวมี3แถบด้วยกันนะคะ แถบสีแดงบนและล่างนะคะ พื้นสีครามตรงกลาง มีวงเดือนสีขาวอยู่ตรงกลางนะคะ ประเทศที่ 6 ประเทศมาเลเซียค่ะ ธงชาติประเทศมาเลเซีย มีพื้นสีแดงสลับสีขาว รวมกัน 14 แถบด้วยกันนะคะ แต่ละแถบมีความกว้างเท่ากันนะคะ ที่มุมธงมีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีน้ำเงินนะคะ ภายในมีเครื่องหมายพระจันทร์เสี้ยวและดาว 14 แฉกนะคะ ประเทศที่ 7 ประเทศเมียนมานะคะ ธงชาติประเทศเมียนมาแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกัน มีความกว้างเท่าๆกัน ด้านบนมีสีเหลืองนะคะ ถัดลงมาคือสีเขียว และสีแดงนะคะ ตรงกลางมีรูปดาว 5 แฉกค่ะ ประเทศที่ 8 ประเทศสิงคโปร์ ธงชาติมี 2 แถบด้วยกันนะคะ สีแดงอยู่ด้านบน สีขาวอยู่ด้านล่างนะคะ ที่มุมบนสีแดงมีรูปพระจันทร์เสี้ยว และมีรูปดาว 5 แฉกจำนวน 5 ดวงด้วยกันค่ะ ประเทศที่ 9 ประเทศบรูไนนะคะ ธงชาติมีพื้นธงสีเหลือง ภายในมีแถบสีขาวและสีดำวางผ้าตามแนวทะแยงมุมนะคะ และกลางธงมีภาพตราแผ่นดินของประเทศบรูไนนะคะ ประเทศที่ 10 คือประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ต้นธงเป็นรูปสามเหลี่ยมสีขาว มีภาพดวงอาทิตย์รัศมี 8 แฉก ล้อมด้วยดาว 5 แฉกจำนวน 3 ดวงนะคะ และมีแถบสีแดง สีน้ำเงินนะคะ เด็กๆเคยเห็นธงสัญลักษณ์แบบนี้ไหมคะ สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ของอาเซียนนั่นเองค่ะ ที่ธงจะมีสีต่างๆนะคะ เรามารู้จักกันเลยว่าในสีต่างๆในธงอาเซียนหมายความว่ายังไงนะคะ เรามาเริ่มจากสีน้ำเงินกันก่อนนะคะ สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคงนะคะ ต่อมาคือสีแดง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้านะคะ ต่อมาคือสีขาว สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ค่ะ ต่อมาก็คือสีเหลือง สีเหลืองคือต้นข้าว10ต้นมามัดรวมกันนะคะ มีความหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ต่อมาเรามารู้จักคำขวัญอาเซียนนะคะ 1 วิสัยทัศน์ 1 เอกลักษณ์ 1 ประชาคมนะคะ เด็กๆท่องตามคุณครูนะคะ 1 วิสัยทัศน์ 1 เอกลักษณ์ 1 ประชาคม ค่ะ
สวัสดีครับมาพบกับพี่วีแล้วก็ช่อง V Game Kids นะครับวันนี้เราพบกันในวิชาสังคมศึกษานะครับผมเราจะมาทายชื่อประเทศจากธงชาตินะครับผมเป็นประเทศของกลุ่มอาเซียนทั้ง10ประเทศด้วยกันนะครับมาดูกันดีกว่านะครับว่าน้องๆเนี่ยจะสามารถจำธงชาติของ10ประเทศในกลุ่มอาเซียนได้หรือเปล่านะครับมีด้วยกัน10ข้อนะครับน้องๆพร้อมแล้วไปทายชื่อประเทศจากธงชาติได้เลยครับ ข้อที่1นะครับผมนี่คือธงชาติของประเทศอะไรเอ่ยกไก่กัมพูชาขอไข่ประเทศพม่าให้เวลาคิดข้อละ6วินาทีเท่านั้นนะครับพร้อมแล้วจับเวลา หมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อขอไข่นี่คือธงชาติของประเทศพม่า ข้อที่2นะครับผมนี่คือธงชาติของประเทศอะไรเอ่ยกไก่สิงคโปร์ขอไข่ญี่ปุ่น หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อกไก่เป็นธงชาติของประเทศสิงคโปร์ ข้อที่3นะครับผมนี่คือธงชาติของประเทศอะไรเอ่ยกไก่บังกลาเทศขอไข่อินโดนีเซีย เฉลยนะครับขอไข่นี่คือธงชาติของอินโดนีเซีย ข้อที่4นะครับผมนี่คือธงชาติของประเทศอะไรเอ่ยกไก่อิสราเอลขอไข่เวียดนาม หมดเวลานะครับเฉลยคือขอไข่นะครับนี่คือธงชาติของประเทศเวียดนาม ข้อที่5นะครับผมนี่คือธงชาติของประเทศอะไรเอ่ยกไก่กัมพูชาขอไข่ปากีสถาน และคำตอบข้อที่5นะครับคือกไก่ธงชาติของประเทศกัมพูชา ข้อที่6นะครับผมนี่คือธงชาติของประเทศอะไรเอ่ยกไก่อินเดียขอไข่ลาว หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อขอไข่นี่คือธงชาติของสปป.ลาว ข้อที่7นะครับนี่คือธงชาติของประเทศอะไรเอ่ยกอไก่อิหร่านขอไข่มาเลเซีย หมดเวลานะครับเฉลยคือข้อขอไข่นะครับธงชาติของประเทศมาเลเซีย ข้อที่8นะครับรูปเหลืองๆที่เห็นนี้คือธงชาติของประเทศอะไรกอไก่บรูไนขอไข่ตุรกี หมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อกอไก่เป็นธงชาติของประเทศบรูไน ข้อที่9นะครับผมนี่คือธงชาติของประเทศอะไรเอ่ยกอไก่ฟิลิปปินส์ขอไข่เกาหลีเหนือ หมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อกอไก่นะครับผมเป็นธงชาติของประเทศฟิลิปปินส์ ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่10นี่คือธงชาติของประเทศอะไรเอ่ยพร้อมแล้วจับเวลานะครับ หมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อขอไข่นะครับโอ้โหข้อนี้ยากมากเลยนะครับคำตอบคือเป็นธงชาติของประเทศไทยนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษว่า Thailand จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ10ข้อของการทายชื่อประเทศจากธงชาตินะครับผมเป็นประเทศในกลุ่มอาเซียนนะครับ10ประเทศด้วยกันมาดูข้อการบ้านฝากให้น้องได้ฝึกคิดฝึกตอบกันดีกว่า การบ้านนะครับผมข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ธงชาติในกลุ่มประเทศอาเซียนทั้ง10ประเทศนะครับมีอยู่1ข้อที่ไม่ใช่ธงชาติของประเทศกลุ่มอาเซียน10ประเทศคือข้อใดนะครับระหว่างกอไก่ขอไข่แล้วก็คอควายนะครับ หมดเวลาแล้วนะครับผมใครที่รู้คำตอบแล้วก็อย่าลืมเม้นคำตอบลงด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้พี่วีไปแล้วนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องของพี่วีด้วยสวัสดีครับ
เป็นไงคะเด็กๆ ตั้งใจเรียนรู้จากคลิปวิดีโอที่ครูสอนกันหรือเปล่าคะ ถ้าตั้งใจ เดี๋ยวเมื่อเราเจอกัน เราค่อยมาทบทวนกันใหม่อีกรอบนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ